สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับแล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี นะครับก็จะแยกรอบให้แบบนี้เลยนะครับเนาะปกติก็หน้าอีกหน้าเอยอีกหน้าจะเป็นรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับนิเคอิของเรา ในรอบ วี ไอ พี นะครับขอสรุปรอบ วี ไอ พี ก่อนนะครับ วี ไอ พี นะครับในรอบเช้าผมให้วิ่งสามรูดเก้าไปนะครับวิ่งสามรูดเก้าคนที่ออก เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับของเรา อืมเนาะให้เก้าเจ็ดเขาออกหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็เน้นเก้าสองเขาออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็ในรอบนี้นะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่เก้านะครับเข้าไปที่เก้าหนึ่งนะครับผมสายรูดมานะครับสายเจาะไม่มา ส่วนรอบบ่ายนะครับวิ่งหนึ่งรูดเจ็ดผลที่ออกเก้า เก้า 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 สี่ เก้า ศูนย์นะครับ อืมนะครับเก้าไหลนะครับผม ในรอบนี้หลุดนะครับพี่ๆในรอบบ่ายไม่มานะครับเนาะ ส่วนในรอบปกตินะครับพี่ๆในรอบปกติ เช้านะครับผมให้วิ่งสองรูดแปดนะครับคนที่ออกเจ็ดแปดหกกับเจ็ดหนึ่งของเรานะครับใครวิ่งรูดที่แปดเข้าไปที่แปดหกตรงๆนะครับ ส่วนรอบบ่ายผมให้วิ่งห้ารูดสามผลที่ออกสามเก้าสามกับหกสามเอ้ยหกสี่นะครับ อืมนะครับเสียดายนะครับพี่เนาะห้าเก้าผมเน้นให้แต่ว่า หลักสามเนี่ยผมไม่ได้ให้สามเก้านะครับพี่ใครวิ่งรูดที่สามนะครับเข้าไปที่เก้าสามนะครับผม ก็ รอบเช้ามาสายเจาะเนาะรอบบ่ายมาสายรูดก็ถือว่าโอเคนะครับในรอบปกติ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับพี่ๆก็ฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผมแล้วก็พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับอาจจะเพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับแอดมินใจดีนะครับพี่ๆเนาะหรือว่าท่านใดสนใจเข้ากลุ่มกลุ่มฟรีนะครับเป็นกลุ่มแนวทางของบ่าวหลองเองเนาะก็สอบถามแอดมินได้นะครับผมเนาะ สำหรับนะครับผมแนวทางของวันที่ สิบสาม นะครับเดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเดี๋ยวเรามาดูในรอบ วี ไอ พี ก่อนนะครับ วี ไอ พี นี้ผมเขียนไว้แล้วนะครับ สำหรับ วี ไอ พี นะครับในรอบเช้าผมให้วิ่งหกรูดสองนะครับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นที่ หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง เก้า นะครับส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่งสามรูดเก้านะครับตัวเจาะก็จะเป็นที่ เก้า สอง เก้า แปด แล้วก็ สาม เก้า นะครับเนาะท่านใดชื่นชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้ พิจารณานะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับเช้าบ่ายนะครับผม ส่วนแนวทางในรอบปกตินะครับในรอบปกติวันที่ สิบสาม นะครับ ในรอบเช้านะครับพี่ๆผมให้วิ่ง นะครับให้วิ่งไปที่เลขห้านะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง ห้าสาม ห้าสอง ห้าเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า นะครับผม เม็ดเดียวให้ไปที่ห้าหนึ่งสามนะครับสลับในรอบเช้า หนึ่งสามนะครับแล้วก็ หนึ่งสอง ห้าสามนะครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่าย ผมให้วิ่งนะครับไปที่สอง สายรูดให้ไปที่เลขแปดนะครับ สองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ดนะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่สองแปดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่ง แปดเจ็ดนะครับแล้วก็ สองหกนะครับผมเนาะก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับแล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับพี่ๆก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆจากพี่ๆสมาชิกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ